กินบักละ รถกินบ่แพงหรอก
ไอติมแพงไหม
ฮะ
ไอติมแพงไหม
บ่แพงกิน
ไหนลองยืนนี่หนูจะขอถ่ายรูป
นี่ เออนี่นี่นี่
แน่
ขอบคุณลูกหลานที่อุดหนุนครับขอบคุณครับ
เออเอาอุดหนุนจังหน่อยอุดหนุนจังหน่อยก่อนเนาะ
พ่อใหญ่แถมขอขอบคุณลูกหลานครับพ่อใหญ่แถมขอบคุณลูกหลานที่อุดหนุนครับ
เอา ดังที่ผมยังชอบเลย
พ่อใหญ่แถมพ่อใหญ่แถมขอบคุณ คนท้องกินฟรี
เออ
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
ซื้อมาแถมหนึ่ง
ซื้อคนท้องกินฟรี คนท้องกินฟรีซื้อห้าแถมหนึ่งครับผม
โอปอเกษียณจริงๆเหรอคะ
โอ้ ขายไอติมเนาะไหน ดูขึ้นไปดูไอติมจังหน่อยก่อน
เออเอออย่าพันหลำ
เอา
โอ้ยมันแค่ขนสิ
โอ้ ไอติมบ่เนี่ย
ไอติมไอติมโบราณไอติมโบราณเหมือนคนขายเลยนะครับคนขายก็โบราณไอติมก็โบราณ
คุณคุณขายหล่อไหม
คนขายแปลว่างบ้านน่ะหกหกสิบห้าปีแล้วบอกละ
แต่จะรออยู่ใช่ไหม
แต่ก่อนรออยู่เดี๋ยวนี้เบิดรอแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันหลอเดี๋ยวนี้มันหลอมันไม่หลอมันหลอเดี๋ยวนี้
เอา เอาไหนเอาไหนเจียว
เอออันนั้นอันนี้อันซุ่มซุ่มซุ่มนี่ซุ่มซุ่มละเศร้านะนี่อันนี้แพงที่สุดในโลก
เออ อันนี้กี่บาทครับนี่
อันละเศร้าบาท
ยี่สิบ เอาเดี๋ยวเอา
ขอบคุณครับลูกหลาน
เอาสองอันสองอัน
ขอบคุณขอบคุณครับผม
เดี๋ยวบัตรหายค่ะ
เอา เอาสองอัน โอเคครับผมเออ
ซื้อห้าแถมหนึ่งคนท้องกินฟรีครับ
คือห้าแถมหนึ่งคนนอกกินฟรี
ครับผมอายุเจ็ดสิบเก้าปีขึ้นไปก็กินฟรีทุกคนครับ
เออ
อายุเจ็ดสิบเก้า
ได้ได้ตามาจากไหนเนี่ยตาที่ว่าติดเนี่ย
เพชรเอาเองออกแบบเอง
ทำเองเลย
เอาไม้พยุงมาแกะเอากะลามะพร้าวมาแกะเอาเอาไปกะลามะพร้าว
กี่บาทคะ
สี่สิบ
ที่ปากละ
เออ
ขอบคุณครับลูกหลานขอบคุณครับ ขอบคุณลูกหลานอันนี้ไม้แก่นมะขามครับ
เออ
ไม้แก่นมะขามลูกครับ คนเรามาทำเป็นเครื่องรางของขลัง แต่คนเขาโบราณบอกว่าไม่ต้องปลุกเสกยากแต่พ่อใหญ่ก็ไปปลุกเสกแล้วลุงนาเต้งละอยู่ที่วัดบางเทียมอย่างดีเลยครับ แก่นมะขามหายากมากครับ
เขียนว่าอะไรข้างๆเนี่ย
อันนี้ เจริญรุ่งเรืองครับ
เจริญรุ่งเรือง
ครับมั่งมีสีสุข
มันมีที่สุข
มั่นคงยั่งยืน
มันคงยั่งยืน
ด้านชี้ไปข้างหน้าคือรวย
รวย
รวยรวยอ่าอันนี้
รวยไหม รวย
อ่าอันนี้นี่คำว่ารวยนะกรรมความรวย
กรรมความรวย
หงายหงายขึ้นมา
มั่งมีสีสุขสำเร็จ
สำเร็จ อ่า
อ๋อ
สำเร็จอ่า ชี้ไปข้างหน้า
อืม
ก้าวหน้าก้าวหน้า ไปข้างหน้า ค้าขาย
ได้อยู่เนาะ
เอาออกแบบเองหมดเลยลูกเลย
ขอบคุณมากครับ
ออกแบบเองเลย